สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกกันดีกว่า วันนี้เป็นเกมนัดที่ ยี่สิบเจ็ด ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มีนาคม ก็เตะกันอยู่ สี่ คู่ เริ่มกันที่คู่แรก สมุทรปราการก็เปิดบ้านแพ้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป หนึ่งสอง เจ้าบ้านเนี่ยนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากอลิส ซาลิโฟวิกครับ ยิงเข้าไปนาทีที่ ยี่สิบสี่ แต่ว่าบุรีรัมย์ก็มายิงแซง สอง ลูกรวดจาก สอง จุดโทษของไมคอนในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด แล้วก็ เก้าสิบ บวกแปดไปที่ราชบุรีเปิดบ้านเอาชนะสุพรรณไป หนึ่งศูนย์ ฮะ โดยที่เจ้าบ้านได้ประตูชัยจากฟิลิปโรเลอร์นาทีที่ สามสิบสี่ แล้วก็มาที่การท่าเรือก็เฉือนเอาชนะชลบุรี เอฟ ซี ไป สองหนึ่ง เจ้าบ้านได้ สอง ประตูจากจตุรพัฒน์สัตธรรมนาทีที่ สี่สิบหก แล้วก็บดินทร์ผาลานาทีที่ เก้าสิบ บวกห้า นะ ส่วนชลบุรีเนี่ยได้ หนึ่ง ประตูจากเอเลอันโดนาทีที่ หกสิบสาม แล้วก็คู่สุดท้ายเนี่ย บี จี ที่คว้าแชมป์ไปแล้วครับ ก็เอาชนะนครราชสีมาไป หนึ่งศูนย์ จากลูกยิงของปฐมพลเจริญรัตนพิรมในนาทีที่ ห้าสิบเก้า นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ย บี จี ฮะ แม้ว่าจะคว้าแชมป์ไปแล้วก็ยังร้อนแรงต่อเนื่องครับ เก็บแต้มไปถึง เจ็ดสิบสาม คะแนนและยังไม่แพ้ใครด้วยนะฮะ อันดับ สอง และก็ สาม ตอนนี้เป็นบุรีรัมย์กับการท่าเรือมีทีมละ ห้าสิบสี่ อันดับ สี่ ห้า แบงคอกกับเชียงรายแชมป์เก่ามีทีมละ สี่สิบห้า คะแนน อันดับ หก เป็นราชบุรีมี สี่สิบสี่ อันดับ เจ็ด และก็ แปด เป็นเมืองทองกับสมุทรปราการครับมีทีมละ สี่สิบเอ็ดไปต่อที่อันดับ เก้า ตอนนี้เป็นนครราชสีมามี สามสิบเจ็ด อันดับ สิบ เป็นโปลิศเทโรมี สามสิบห้า อันดับ สิบเอ็ด ประจวบมี สามสิบสี่ อันดับ สิบสอง ชลบุรีมี สามสิบ อันดับ สิบสาม ครับมีสุโขทัยครับมีอยู่ ยี่สิบเจ็ด คะแนน ในขณะที่โซนตกชั้นอันดับ สิบสี่ สุพรรณครับเตะไป ยี่สิบหก น้อยกว่าเพื่อนๆอยู่ หนึ่ง เกมครับก็มี ยี่สิบสาม คะแนนก็ยังถือว่ามีโอกาสรอดตกชั้นอยู่นะครับผมส่วน สอง อันดับสุดท้ายที่ตกชั้นไปแล้วนั่นคือตราดที่มี สิบหก คะแนนแล้วก็ระยองที่มี สิบเอ็ด คะแนนนั่นเอง แวะไปดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดหน่อยฮะ ตอนนี้ยังคงเป็นบาลอสทาเดลี่ที่ยิงไป ยี่สิบเอ็ด ประตู เดี๋ยวทิ้งท้ายกันด้วยโปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ ยี่สิบแปด นะฮะ ในช่วงกลางสัปดาห์นี้วันอังคารที่ สิบหก มีนา สอง คู่นะฮะ เชียงรายเจอสุโขทัยแล้วก็ประจวบเจอกับเมืองทอง วันพุธที่ สิบเจ็ด มีนามี สี่ คู่ ระยองเปิดบ้านเจอโปลิศเทโร สุพรรณพบ บีจี ราชบุรีจะพบกับการท่าเรือแล้วก็ชลบุรีเปิดบ้านเจอกับสมุทรปราการ ส่วนวันพฤหัสที่ สิบแปด มีนาคมก็จะมีนครราชสีมาเปิดบ้านเจอตราดแล้วก็บุรีรัมย์จะเล่นกับทางแบงคอกยูไนเต็ด